เพลงร้ายกันขอบาบายก่อนสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องข้างฟังล่าและก็ฟังไทยเนาะมือนีเมนฝ่กห้าอยู่สวนสนุกของเด็กหนุอยอยู่หางเหอนอยู่แล้วมือนีห้ามีข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพอปูเฟินส่วนไปเบิร์โซฟาเนาะถ้าถึกใจนี่เมนเฟินจะซื้อมหายเป็นของขวัญปีใหม่เลย แต่ว่าสถานที T ่เ hey. ้าวจะไปเนี Research ่ก se ับพิเศษในน้อยนึงเพราะว่าเป็นสถานที่ที Moon ่ห่างไกลจากโซนอยู Walking ่ประมาณสักนาทีเนาะเป็นสถานที่ที Creo ่ว่าค้ายประเภทจาพวกโซฟาเครื่องหมายว่าเครื่องใส่ในเหื Winter ่นยังต่างๆเนาะประเภทโต๊ะตังบรือว่าประเภทที่ว่าเครื่องประดับประดาในเหือนเนาะแต่ว่าเป็นยังเขาจะเลือกสถานที่ดังกล่าวเพราะว่าตามธรรมดาแล้วเขาจะสื่ออยู่ในหมาดบรือว่าสื่ออยู่ในห้างสรพพสินค้าทั่วไปกันหนเนาะแต่ว่ามันราคาแพงหน่อยนึงแต่ว่าสถานที่เที่ยวจะไปนี่ได้ยินคาว่ะ ราคาถือกว่าปกติ้หน่อยจะถือซ้ำได้แหละก่ะเครื่องข้าเจ้าจะมีหลายปันได้ของข้าจะพาทุกทางไปเบืองน้ำกันเนาะแล้วก่ะการไปเบืองน้ำกาวเนี่ยถ้าถืกใจนิดนึนว่าพอปูควรจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้เลยอันนี้ก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งเนาะขอให้สิ่งที่ถึกใจหน่อยแล้วข้าไปเบืองน้ำกันว่าจะง่ามแล้วกับไายซ้ำได้แล้วกจะราคาถือซ้ำได้เนาไปเบืองน้ำกันเลยกกโก้ กบว่าหอสถานทีที่ขายเครื่องประดับเพื่อนนประเภทเตียงประเภทโซฟาประเภทโต๊ะกินข่าวบอหรือว่ามีได้รอ่านอนหลาจะขอไปเบ่งนงกันว่าข้างในจะมียั่งเนะ เด้เบิ่งโซฟาอยู่ไร้อันเนาะแต่ว่าถือใจอยู่กับประมาณสงอหักตะวันมูฮูวันพบบูไปสิถือใจนั้งวันเนาะถือใจตัวนี้แล้วก็ทั้งข้างฟังนี้ที่จริงแล้วมันนี้ตัวถือใจร้ายกว่านี้แต่ว่าราคาไม่ค่อยถือใจไปแล้วาคาะราคแพงเกินไปเพราะอยากไรราคาที่พอดีซ้ำของสื่อได้เนาะราคาแพงร้ายเขากันขอบายบายก่อน ก็ได้ไปเบิ่งโซฟาเนาะแต่ว่าโซฟาที่ถือใจสามีเห็นแต่ว่าซีบ่ถือใจเฮาเนาะดีไซน์ห็นถือใจยู่แต่ว่าซีบ่ถือใจพอบูก็ได้ส่วนไปเบิ่งหันไม้ตอนนี้เฮาจะไปเบิ่งหันไม้ว่าเจ้าถือใจวอลบุนีเพราะว่าหลุนต้องกันเนาะว่าเฮาจะได้ซื้อโซฟาบอลและโซฟานี่เจ้าถือใจเฮาบอภายในบุนี้เป็นตรงในตัดสินใจเนาะแล้วไปเบิ่งต้องกันตอนนี้เฮากำลังวางแผนที่สองที่เฮาจะขับไปเบิ่งโซฟาเดลยเนาะบอู้หว่าจะมีแนวถือใจเลยวอลแต่ว่าเฮาเปเบิ่งต้องกันเนาะ พอปูพอนอรอ่่น้ำเฝ้านอรอ้ไล้กับไงตอนนี้ให้เพื่อนนั่งกินกาแฟอยู่ผาเหมนก่อนนั่นนั่งถากับร้านตอนนี้พห้องกระเบื้องต่อไฟห้างก็เจอเนี่ยถึกใจแล้วนะแต่ว่าบอู้หว่าสิถึกใจสามีหรือบ่กระดังที่ห้องนั้นห็นอยู่ระนาดอันนี้ก็คือเป็นโซฟาที่ห้าถึกใจตอนนี้ผู้ค้าเพื่นกับผ้าสามีไปทางนั้นเนาะอยู่อ่าสามีขนาดหน่อยไว้จังนี่เ้ากระดังสาธิตวันมีความสะดวกสบายในการใส่โซฟาสำนักสำหรับน้ำแข็นเนี่ย นั่งไดก็ได้นั่งที่โน่นนั่งกันได้วดเนาะสาธิตให้เบิ่งขนาดนี้เนอกบะซื้อก็คือสิบรอดเนาะก็จะเป็นตอนนี้ก็ร่างคิดว่าสิซื้อตป็นตัวนี้อยู่โว้ในที่สุดเนาะต่อได้เลือกโซฟาเนาะก็คือเลือกโซฟาที่ห้องว่าเขาถือใจบางทีเนาะคือเลือกตัวนี้อันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่พฟูฟูเสื้อให้ หลังจากไ่ห้าเบงโซฟาแล้วนอะตอนนี้แมนของห้าจ้ามาเวกินขผาเทียงก่อน아버지ใ선물감사합รคั่รก ทาขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคขอบคุณค่ะอบคุ่ขอบมา่ขอนคุณมาก้า่ะอากค่ขาก่ะาอากคะมากค่ะขาค่ะมาณอังคารเนาะประมาณอา่อบคุณมะมาณกะมา่อาจะมาเบิมาอาก่อมา่อเคือนแล้มนี่มัน จะขาวทีก็เพื่อนโบแล้วก็จะถือใจบโเนาะฮะโบงยู่หันถือใจยุ่ยแต่ว้านมาหอนเพื่อนหันกับโมหัวจังไรหันว่ากับงามกับถือแกเลยเนาะแล้วเฮาไปเบิ้งต้องการ่าในงานโซฟาหอนในที่สุดนอนโซฟาที่เ้ารอคอยเป็นเวลาสามวันกับได้มาหอดเป็นที่ห่วยแล้วเนาะแล้วเฮาจะพาทุกทางไปเบิ้งโซฟาต้องการว่าสีที่เ้าเหลือเนาะกับขึ้ทุกทานเห็นเนี่ยเนาะไปเบิ้งต้องการเลยเรื่อยทำดีก็เป็นโซฟาที่หกห้าแต่เหลือไว้สร้างโปรในลูกเนาะ อันนี้ก็กเป็นโซฟาที่ว่าพูเกนสือเป็นของขวัญปีใหม่ให้ที่จริงแล้วหันท่้งหมดเลยเพราะเพื่อเราห้าเพิ่นเห็นเพื่อนท่าวางเปล่านันนะมีแต่เตอรนห้าเพิ่นก็ว่าอยากให้มีโซฟานันนะเพิ่นก็นเลยบอกว่าสื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่ส่วนไปเหลือก็คือดึทุกท่านได้เห็นเนาะที่จริงห้ากับโบว์วนันโบสือกับโบว์เป็นยังเนาะงห้าสือปีหน้าปีหน้นหาก็เลยเนาะห้ากับคืนไปยูว่าห้าเสีเอายังเป็นของขวัญตอบแทนเพิ่นเนาะเพิ่นให้ของขวัญปีใหม่ห้าห้ากับยังองขวัญเพิ่นคืนและห้าจะไป็องต้องการเนาะว่าของขวัญปีใหม่ที่เาจะให้ ตอบแทนพอบูนี่จะเป็นยังเนาะแต่ว่าห้องว่าในสะเลยเนาะแต่ว่าฮ่าใช้เป็นวันเพื่อกันในคลิปหนาเนาะว่างว่าทุกท่านจะมากวิดีโอของห้องว่าอะไรกับท่านไรที่ต้องการสื่อโซฟาวอเตียงเครื่องบนนอนเครื่องประดับเพื่อนยังต่างๆเนาะถ่ายจากสื่อในราคาถึงกับไปยูข่าอื่นสถานที่ดังกล่าวเอื่นเรามาสอบลองมาสอบท่านไรที่สนใจก็ไปได้เนาะถ้าสื่อได้หางเนี่ยมันจะโขนขังเพศแล้วือว่าในอินเทอร์เน็ตก็บโขนขังเพศแต่ว่าอยู่หันเลยราคาถือถือใจแน่นอนเนาะแล้วก็ ขอบใจมานอ่าทุกทานเ้อขอบใจไล้รลาะอลกับฝากกดติดตามหัวข้อนี้แะไกัขอเห็ทุกท่านสุขภกดแข็งแ่งพี่ย่า้เยโอ้นนอยเนาะ๊ายบาย๊มยบายขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบบยปเล่งินแล้ววนี้ขอบคุณค่ะไม่บายไปก็จะตกใจมาเนาะ ใค้แม่มีอยนลอดไม่ได้มีคมาโวว่าจะโซ